ไม่รอแล้วครับตอนนี้ก็ว่ารอนานแล้วเนาะเปิดงานเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ช่างสาขาเต่างอยนะครับเดินนำหน้านะครับจูเนียร์นะครับผม ตอนนี้ก็ ช่างสาขาโคกสีนะครับประคองผมอยู่นะครับกูเมา <laughs> ซอยกับใจแมนแคบแคบเนาะพี่น้อง แคบดีๆ อืมไผ่ทักหากูเนาะแบบนี้เนาะ เข้าร้านแล้วนะครับผม ซอยเขาร้านก็จะแมนแคบโอ้ไผ่ก็แต่ง <laughs> ไผ่ก็แต่งชุดเกาหลีมาเนาะเนาะ สาขาเลยเนาะแต่งชุดเกาหลีมาเนาะ
สาขาที่บ้านนี่
เออ เดี๋ยวขวาครับ สาขาเลยเนาะคือแต่งตัวสุดฉาดใช่ปะ ประกันดูกล้องนะครับผม สาขาเลย สวัสดีค่ะ
เจ้าผู้ชายนั่นน่ะเจ้าผู้มาดมู
มือ
ค่อยลืมค่อยลืม
เป็นพนักงานค่ะ
ค่อยลืมค่อยไปเอา
บายบายกล้องหน่อย บายบายกล้องหน่อย
ค่ะเชิญค่ะข้างในนะคะ
ครับผม สวัสดีครับผู้จัดการสวัสดีครับ อันนี้ผู้จัดการโอมนะครับผมผู้จัดการโอม ผู้จัดการสองดาว
ได้พกกล้องเนาะ
พกกล้อง คอนเทนต์
เปลี่ยนเป็นสาย
ยูทูบเบอร์ครับผม เอาไม่ได้ไม่ได้ไปกินบ้านผู้จัดการต้นบ่
ไปมาแล้ว
ทำมาแล้วบ่
พี่จะได้มาม่าแล้ว
เออ
มาเข้านะ
ได้มาม่าหนึ่งห่อ อันนี้อันนี้ช่างหมวยนะครับผม ช่างหมวย รัดอ้วนรัดอ้วนครับขนาด ฝากถ่ายรูปมานะครับผม
กุ้มเกลือแล้วหนึ่ง
อันนี้น้องทิพย์นะครับบ๊ายบายนะครับอันนี้น้องฟ้านะครับผมชุดอะไรวะ
ชุดโจรไง
ชุดโจรนะครับผม
ปล้นโลกประสานน่ะ
เอาครับผม ใครความมือ
ฮะ นี่อะไรนะเนี่ย
พี่พี่พี่อะไรสวัสดีครับ
โอ้ยสวยขึ้นมา
สวยขึ้นเยอะครับผมขออนุญาตนะครับผม
ถ่ายรูปหรืออะไร
ครับไอ้ไอ้วิดีโอคอลครับไอ้วิดีโอไอ้วิดีโอครับผม
วิดีโอคอล
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ไว้
มาสนุกด้วยกันที่เดอะบ็อก
ได้ครับผม
เหมือนผู้สาวเลยค่ะ เหมือนผู้สาวเลย โอ้ โอ้ อันยัง
อันยองอาเชโยนะครับผม อันนี้อันนี้สาขาไหนครับผม
นิสันค่ะ
นิสานรอนิสานทานนะครับผม
เอาวางวางมาม่า
เออ
มาได้ดิวางมาม่า บ่ทันละหิววางสักก่อน
<laughs>
อะไรระบาดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจะจะนายเขาเลยยังไงเลย
พี่พี่
เอ อ
เอา
อันหนึ่งสองสาม เอานัดกันใส่แว่น ขอท่านี้หน่อยค่ะ เป็นองค์หญิงลง โอ้หญิงลงยุค
ผมยิงงูนะครับผม
อันหนึ่งสองสามมายืนทางนี้หน่อยค่ะ
คนที่เหลือเลยจ้ะ
อันนี้ผู้จัดการสาขานะครับ
คนที่เหลืออยู่ไหน
เจ๊สวัสดีครับ
คนอันคนที่เหลืออยู่ไหน
อยู่ไหนครับเขาอยู่ห้องน้ำครับ
ข้างหลังมันจะมีไม่มีเมื่อกี้นั่งไง
อ๋อเชิญเลยครับผมอันนี้ถ่ายวีดีโออยู่ครับ อ่ะที่บอกที่บอกที่บอกที่ไอ้ที่บอก ย่างออมนี่เด้อ โอ้ยสุดๆไอ้ผู้ไอ้ผู้อยู่กลางพี่ผู้ผู้บริหารเด้อ เข้าใจครับ มาทำกัน พักพักกันพักกันเข้าไปข้างในนะ
ฮะ ทุกคนเข้าไปแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้น้อยเนี่ยเจอยัง
เข้าไปแล้วออกมาเข้าห้องน้ำเลยนี่
ไอ้ไม่ไม่พี่วิไลหูจักยัง
ฮูจักแล้ว
เออโอเค นึกว่าบ่หูจัก ไปเข้าไปในไอ้ตามไป ไปถ่ายวิดีโออยู่ก็อยู่ผู้เดียว
ขึ้นยืนบนนั้นไปให้ให้ขึ้นยืนบนนั้นถ่ายไหม ไปไม่ได้ขยับ
ตอนนี้ครับ เราเข้ามาในในงานแล้วนะครับผม
พี่ต้อม
หน้านิ้วคิ้วขมวดมากเลยนะครับน้องเหนือสาขาบางคน
สวัสดีครับสวัสดี
ท่านเป่ากี่พี่บ่ครับ
อะไรนะครับกินฟรีครับกินฟรีกินฟรี
อันนี้อันนี้ก็พี่ตั้มนะครับผมพี่ตั้มครับผม <laughs> สงสัยช่างเรานะครับจะหิวมาก หาของกินที่กูเรียกสูทักเพื่อนเด้อ
ไปแล้วครับยี่บ่
เออเพื่อนเด้อเอออันนี้ซี่โครงหมา เห็นบ่สปาเกตตี้ ซี่โครงหมาเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมายืนถ่าย
อันอันนี้อันนี้เพื่อนสาว
ใครเป็นเพื่อนเธอ
เอาโอ้ยฮะ เมายัง
ยัง
กิ้งอยู่ไหน
นู้นนั่นไง เห็นไหม
ผมไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับผม อันนี้ก็ ผู้บริหารของของเรานะครับผม <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งครับผม <laughs> อันนี้เราก็เข้ามาในงาน นะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้น้องน้องสไปซ์
ได้สวัสดีครับไอ้
นะครับผม
กินให้กินเป็นเพื่อนน้อง
ฮะ
เอาวะ สักแก้วโชคดีปีใหม่ครับพี่
คุณคุณ คุณกินไวน์ไม่ใช่เหรอครับ
ก็ไม่มีให้กินไงก็เลยต้องกิน
คุณกินไวน์ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมคุณไม่กินไวน์ครับ ผมว่าจะซื้อไวน์ไว้ให้คุณอยู่ครับร้อย
ไม่ซื้อมาเหรอครับ
ร้อยหกสิบเก้าบาท
คุณก็ซื้อมาดิครับ
ฮะ
คุณก็ซื้อมา
บอกผู้จัดการเอกนะครับอันนี้ลูกสาว กินอะไรลูก
แซลมอนกับสปาเกตตี้
เดี๋ยว มีมีไฟไหม พอพอตั้มพอตั้มจะได้จูดไฟจะได้จูดฟาง
ยกแห่งแทน
<laughs>
บุหรี่นะใคร ปรับสองพันนะเนี่ย
ไป ไปใส่แล้ว อ๋อ
ไป
ไป ไม่ได้เจอน้องถึงแล้ว สบายดีป่ะครับ
สบายเลยครับไอ้เออเอาเหมือนเดิมไอ้เนี่ย
โอ้ไอ้กับ ไอ้กับไปเป็นพลังงานเนาะมันก็ธรรมดา
ผู้จัดการว่าผู้จัดการนะยัง
บอ
ทำสนไหม
มันเราเรามันก็มันก็ยังมีเขาเรียกว่ายัง มีกินมันก็จะช่วยเหลือเขานะแต่ว่าเขาก็ออกตัวได้บ่หลายนะเพราะว่ามันมันมีหัวโขนมันมีหัวโขนของเขาอยู่แล้วนะครับ แม่นก็บ่อยากออกตัวหลายก็เดี๋ยวเดี๋ยว เขาชี้ ชี้เรา
มีส่วนงาน
แม่นแม่น ผู้จัดการตัวไปใส่เขาไอ้โพนเขาไอ้นั่นไปใส่ เดี๋ยวตามมา
อันผู้จัดการว่ากำลังสตาร์ทเครื่องยืนเบิดสามลังตอนนี้ท่านว่าเขามากวนได้ปะ
ก็กินอยู่เฮือน ผู้จัดการต้นเฮือนไอ้ต้น
น่าจะ
อ่าเฮือนไอ้ต้นทางเข่ามาน่ะเฮือนไอ้ต้น
เจ้าก็ออกมาหนาหันจะบอก ครับ
ตอนนี้ผู้จัดการอยู่หันเบิดฮะ
ก็มีให้เยอะแยะ
ไม่เขาเขาก็กินก่อนไงผู้จัดการเขาก็ไปบ้านนั้นหลังนั้นก่อนไงเนาะเป็นบ่ล่ะ
ได้นั่งเนี่ย
แบบนึง
เออโอเค
ไอ้ขอไทยก่อน
ยูทูบเบอร์เพลงมาไหนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฮะ สบายดี
ครับผม
สบายดี สบายดี
สวัสดีครับ
อันนี้สาขาพัฒนานะครับผม สาขาพัฒนา
ยูทูบเบอร์ใหญ่นี่นะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ใหญ่นี่ ทุกการครับทุกการ
พี่ตั้มสวัสดีครับ
น้อง
พี่ตั้มมากับใคร
ฮะ
พี่ตั้มมากับใคร
ผู้จัดการเขาอยู่ไหน
ไอ้กลับมาให้นี้น้องๆกันเลย
พี่พูดหรือมั้ง เขานั่งใส่
เออ
คนแนมไม่เห็น
ฮะ
เอาเดี๋ยวพอนะ
เออ
ไปอยู่น้ำผ่อน
แมนบอสใหญ่ใหญ่ไปก่อนก็ได้ แมนยังไงอันนี้สาขาพอเจริญเลย
นั่งนะแม่
อันนี้สาขาเจริญศิลป์เลย
หาน้องพาผลไปไปไปหาพระโบน
อันนี้สาขาเจริญศิลป์ ยาย
ค่ะ ร่วมถ่ายรูปกับผู้บริหารได้เลย
ทักทายหน่อย
ถ่ายรูปกับผู้บริหารได้เลยนะคะ ที่มาถึงแล้วนะคะ
อันนี้ผู้จัดการของผมนะครับผม คือว่าไปกินของเขาเอกชัยว่าเมาแล้วท่าน
ในส่วนของอาหารเกาหลีนะคะรับจากน้องบิ๊บได้เลยนะคะ
เอกชัย เอกชัยเมาแล้ว
ส่วนน้องๆที่มาถึงแล้วนะคะก็
สวัสดีครับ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 สบายดี
แล้วก็ในส่วน
ไม่เท่าไหร่เยี่ยม
แล้วนะคะหาที่นั่งนะคะตามที่กำหนดให้
หนาวอยู่บ่นี่นะใส่กระโปรงมานี่นะ
ไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาว
ก็เกาหลีไง
เอาเกาหลี เอ้า ใครนี่ พี่ติ๊กสวัสดีครับ
ค่ะในส่วนของ
อันนี้พี่ติ๊กนะครับ
เราจะลงโต๊ะนะคะเราเริ่มกันทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารในส่วนของออเดอร์ไปก่อนนะคะเรามีนะคะซุ้มแรก
นั่งเป็นมูตัวนี่แหละเอาโม่ไปใส่แล้ว
กำลังกินอยู่พี่โจไม่ได้ไม่ตื่น
ขอเสียงช่างยนต์หน่อย
พี่ อันตะกล้องก็สาดทางนู้นเวลาเขากินอ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ขอถ่ายคนสวยหน่อยครับผม สวัสดีครับอันนี้อันนี้พี่นกนะครับผม
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยพี่
เอาสาวๆสาว
ครับผม
ขอขออนุญาตเปิดโพยสักเล็กน้อย จะถามเป็นภาษาไทยนะครับผม
Ladies and gentlemen
อยู่มีมอย
มีมอยเยอะ มีมอยเยอะกว่าสัน
แต่ว่าอย่างคุยกันรู้เรื่องเลยเหรอวะ
มวยเยอะ
คำคำอะไรไม่รู้
เอาถ่ายคนงาม สวัสดีครับ
ซุ่มซุ่ม ตัวนี้สาวๆ ตั้งหน้าตั้งตากินกันอย่างเดียวนะครับผม อ่าอันนี้มาจากสาขาไหนกันบ้างครับ
อันอันนี้อันนี้น้องกล้วยนะครับผู้จัดการกุสุมาน เออได้ยินข่าวว่าปิดร้านทั้งวันเลย
นาแก่นะครับผม
ใช่เวลาเดินทาง
เออ
แล้วใคร
อันนี้อันนี้อันนี้คนสวยเลยพี่ตี้นะครับ ผู้จัดการสาขาบ้านม่วง
จากเกาหลี
<laughs> จากเกาหลี
เกาหลี
เกาหลีรีบ่
โต๊ะ
เกาหลีบ่หลีแล้วบักใจเนี่ย
เข้ามาถึงแล้วนะคะ สามารถร่วมถ่ายภาพได้
สวัสดีครับ
เลยนะคะแล้วเราก็มีของแจกนะคะ
ใคร อย่าคือพากันกี่ไรผู้ใหญ่กิ่งบ่มาบ่ ผู้ใหญ่อูดบ่มาอย่างเมีย
เมียบ่อยมา
เมียบ่โอ้
ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ มีความประสงค์จะเปิดโชว์ด้วย cover dance นะครับผม
หมูจะเรียน
หน้าเวทีได้
หมูจะเรียน
ได้ก็ได้
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
cover dance นะครับผม ขอสัมภาษณ์
ก็เลยมากันแค่นี้
จากสาขาไหนครับ
พาผู้การ
บอก เมาแล้วการจอยนะ
เราเมา
มันมัน
ลงละว่านประชุมบอก
มัน มันไปกินใน อยู่ไหนวะ
ต่อไปเรา
บ้านผู้จัดการอ้นเอ้ยผู้จัดการต้น
รถยนต์
ทางเขาไอ้เจริญศิลป์นะนะไอ้ทางเขาสว่างอะนะ เออพวกผู้จัดการกินอยู่หั่น ไอ้ก็ว่าสิไปอยู่บ่ได้ไป
ได้ครับผมได้
เออ
เห็นสองก้อนใหญ่ๆตรงนี้จะชอบมากนะคะอ่ะจะสัมภาษณ์ท่านว่าวันนี้มาในตรีมอะไรนะคะ เออ รวย คนรวยว่ะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ต้องการคนรวยนะคะเดินมา
อันไหนสาวๆสวยๆเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผม
อ๋อ
ไม่สวยก็ไม่ถ่าย
อุ้ย ผมพอกล่องเราแพนไปทางอื่น
<laughs>
โสดนะคะพี่แท็กโสดนะคะ
กินแล้วบ่
อ่าดูแม่นะครับแม่จะทำเป็นตัวอย่าง
อัน นี้ สะดุดตาครับ เกาหลีกระชากไวมากเลยครับผมคนนี้นะ ใช่ใช่แม่บ่หูจักว่าเป็นเราไอ้สัตว์
ว่ายกกูย่างไก่ทั้งทาง
ขอขอเสียงใหม่ครับผม
มันบ่ทักกูนะ กูก็ย่างไก่แล้วกูหูจักอยู่
จำไม่ได้เนาะใช่แมสเนาะ
ว่า อันนี้คือกันนี่เอาหน้ามากินเนี่ยบ่ไปเอาเองเหมือนว่า
สุดใจครับผม
อันนี้อันนี้ผู้จัดการกุดบากนะครับน้องวอตนะครับผม
ต่อไป จะเป็นในส่วนของมิตซูบิชิของเรา
เออ สรุตาสรุตาผู้นี้ผู้เดียวเลย
บักเอกไม่ได้มาบ่
มา
อยู่ไส
ไปกินกินเบียร์อยู่ที่ผู้จัดการต้น ผู้จัดการต้นไอ้ผู้จัดการสิบกว่าคนอยู่หัน
โอ้
เขาไอ้จอยเขาไอ้โดมอยู่หันเบิด
มานะครับ
มันแม่นเขาเมาหรอบ่ปัน
ทุกคน เมาแล้วสองลังสามลังเหรอ
โอ้
อันนี้ยัง
แมน
ยังยังไม่ถึง
โหมันเข้ามาประชุมเนาะพากันมา
ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
แมนครับผม
ประชุมก่อน
ยังไม่ถึงก็เลยเสียงเบาๆ
ต้องต้องรอสักพักนะคะ
แจ็คแจ็คดูแลเด้ออย่าให้เด็กอ้ย่าอย่าให้เด็กเมาเด้อ
โอ ย
ในส่วนของจักรยานยนต์
นี่อย่างละ
มีสาขาใด
โอ้ลงห้องอยู่ด้วยเนี่ยเขา
ครับผม ไปได้
เราคนไปมา
ชานยนต์
อะ
คนละครับโดยเฉพาะ
วะ
มีสาขาใด
จ้างคนขับมาแล้วมึง
มาถึงแล้วครับผม
วะโอเคครับผม ก็กำลังหาอยู่ว่าสิไทยไปต่อ
อ่า เริ่มจาก อ่าใกล้ใกล้ใกล้สุดนะครับผมชานยนต์สาขาได้แก่
สาขาละแก
มาแค่ช่างนะครับผม
อยู่นี่
โคกสีกะไก่เด้อ
อ่าโคกสีโคกสี
โคก โคกสี
อ่า
อันเตางอย
ตะงอย
เตางอยเตางอย
ตะงอยครับผม
เตางอย
เขาบอกให้ตะโกนดังๆเหมือนถูกรวยค่ะ
นาแกโคกสีตะงอยมาด้วยกัน
โอ้เอาใหม่เขาบอกให้อย่างนี้นาแกโคกสีเตางอยแต่ทำไมนาแกโคกสีเตางอย
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ถึงของแต่ละคน
อากะลังมาก
สวัสดีค่ะ
ยังเบาๆ
อันนี้น้องฝน นั่งเป็นมูไป
ในส่วนของ Head of Mission
อ๋อ อันนี้แพ้วนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ของเราขอเสียงหน่อย
เอาสาวอื่นมามาบ่สะ
มาครับมา
มาอยู่มาที่หลัง
ปล่อยมันสไตล์มาเร็วครับเร็ว
แมน
ขอเสียงเฮลวินี่จังเลยอ่ะ
เข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมรับอาหาร
อันนี้ผู้จัดการโคกสีนะครับจับเหยือก
อาหารกะหรี่ อย่าให้อย่าให้พูดทีละประโยคครับอย่าให้พูดทีละคำครับมันจะไม่เหมือนเดิม
เอ้ยผู้จัดการเต่างอยนะครับ ตัดบทตัดบทตัดบท เขาก็ซื้อมาหน่อยใช่ไหม อันนี้ฝ่ายการตลาดนะครับ
อ่า
คนสวยนะครับบิวตี้ อันนี้น้องมิวนะครับ ไม่ได้เจอน้องเป็นปีนะครับตั้งแต่คลอดลูกมา
มันได้มันได้แค่ครั้งเดียว
อ้วน น่ารักขึ้น
พี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมสามารถนั่งได้ตามป้ายเลยนะครับผมตัว N คือมิตซูบิชินะครับผมตัว
สวัสดีครับ
M คือนิสสัน
ครับผม
แล้วก็ตัว C นะครับผมคือ
อันนี้อันนี้พี่ริมนะครับผม อันนี้พี่พี่ออยนะครับผม
ชานยนต์นั่นเองนั่งตามป้ายตามอัธยาศัยได้เลัยนะครับผม
โอ้สวัสดีคร บ เสียงโคตรดังเลย
ในส่วนของ Head Office นะครับผมจะเป็น
อันนี้ ยังครับ พงกระดูก
ตัว S นะครับผมเป็นอยู่แถวหน้านะครับ
อันนี้ถ้าเราเจอกับพ่อเซียว พ่อเซียว สวัสดีครับ
เชิญเลยนะครับผม
สบายดี
ในส่วนของรางวัลปีนี้เรียกได้ว่า
บอมีแก้ว เออสวัสดี เออ
เป็นรางวัลใหญ่นะครับผมใครที่กำลัง
อันนี้อันนี้อีกคนนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะไม่ต้องห่วงนะกับข้าวเราเยอะวันนี้
สวัสดีคร
กินให้เต็มัที่เลยนะคะวันนี้
บสวัสดีครับ อันอันนี้น้องอ้อมนะครับ
ส่วน ใครที่อยากได้เบียร์สดก็เบียร์สดก่อนนะคะ
หัวหน้าฝ่ายทะเบียน อันนี้ครับน้องโก้นะครับสุดหล่อ สวัสดีครับ
ในส่วนของอาหารนะครับผมอันนี้ที่เรากำลังทานอยู่เป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับส่วนของจริงจะ
ขอขออนุญาตถ่าย YouTube เลยครับผม ครับผม
เป็นชุด
อ่ามาลงโต๊ะตอนหนึ่งทุ่มนะครับผมจะเป็นช่วงที่ผู้ผู้บริหารขึ้นกล่าวเปิดงานด้วย
คือที่คือที่ดื้อหลายเนาะ
ระหว่างนี้ก็ทานอาหาร
ออเดิร์ฟไปก่อน
ออเดิร์ฟไปก่อน
คือดื้อ
นะ
นะครับแล้ว
หลายเนาะ
คะเป็นซุ้มๆนะคะเลือกเอาเลยนะน้องโจ
ก็
สวัสดีครับ
เรามีเบียร์ ให้นะครับผมเบียร์สด
สวัสดีครับอันนี้อันนี้ผู้จัดการเปียนะครับผมอันนี้ผู้จัดการเปียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเหมือนเขาใหญ่เลยเนาะเหมือนเขาใหญ่มากมากเลยค่ะจัด
ขอมียูทูบยูทูบผู้จัดการเปียสวยๆอ่า
ตัวเทิงตัวเทิง
อันนี้
ปีใหม่ปีนี้นะคะ
อันนี้พี่เมฆนะครับผมตัวเรื่องบอก
ก็อยากให้พวกเราเต็มที่นะคะสนุกสนานนะคะอาหารการกินเพียบ
อันนี้พี่เมฆนะครับผมอ่า อันนี้ อันนี้น้องขวัญนะครับผมสวัสดีครับผม เออ เนียนมีเพจเป็นของตัวเองแป๊บนึงไง
แล้วก็อย่าลืมนะคะทานแล้วเรา
ขอไทย ฮะ
เดินใครที่ที่ทานแล้วออกมาถ่ายรูปก็ได้ที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ
จะว่าที่ได้
ออกมาถ่ายรูปก่อนก็ได้นะคะ
เอามอไซค์บ่ ยูเบอร์ครับผม เดี๋ยวฝากกันนะเดี๋ยวบอกผมมาเดี๋ยวผมมาเอา สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พี่โดมผู้จัดการสาขาสงครามนะครับผม คิดถึงมากๆนะครับพี่ชาย
รักนะ หนวดตักแขม
สบายดีไอ้สบายดี
โอเคสบายใจ รักนะคร
เออนะครั
บั
บผม
คิมิโนโตะ
พี่โตนะครับผม
คิมิโนโตะ
อันนี้ สวัสดีครับผม
มากินมา ฟังแน่ฟังร้องแน่
มา กิ๊กเลยค่ะ
อันนี้อันนี้โซน
เชิญเลยค่ะน้องๆที่มาจากนิสสัน
ฝากช่อง ช่องอะไรครับ
ยูทูบยูทูบ
นะคะมาจาก
อันนี้โซนไหนครับ อันนี้โซนโซน
รถยนต์นะคะเชิญ
ลงยูโรเหมือนกัน
สาขาไหนครับผม
นะจะเลือกที่นั่งได้สบายเลย
ไอ้เอาไปลงยูโรเหมือนกัน
สัญลักษณ์จะเป็นตัวอะไรนะตัว
นะครับผม
อันนี้สาขาอะไรครับต้องต้องให้
N นะคะ ตัว N นะตัว C เป็นของชานยนต์นะ
สวัสดีครับผม
หัวหน้า
คะ อ่า
สาขาไหนครับ
นิสสันเรียกเอากันหน่อยนะคะ
ยืนหนึ่งในเฝ้าไร่
ตามตาม
ไปเอาแก้วมาไปเอาแก้วมา
ตามเอาไม้ด้วยตาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับผมสามารถร่วมถ่ายภาพตรงทางเข้างานและดอกกับผู้บริหารได้นะครับ
เอา โรงแรมไปไหนอ่ะ บ่มาบ่ นางปิดร้านซ่า โอ
กำหนดการคร่าวๆนะครับผมหนึ่งทุ่มตรงเราจะมีอาหาร
้
หลักมาลงที่โต๊ะแล้วแล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้บริหารกล่าวเปิดงานเดี๋ยวซิว
โอ้ สาขาอากาศบักไงนึงคือมาแค่สามคนหนึ่ง
เป็นในส่วนของผู้บริหารที่จะกล่าวเปิดงานแล้วแล้วก็
คือออกมาคำเนี่ย
เป็นการจับฉลากนะครับเซตแรกนะครับผมเซตรางวัล
เอาบ่ น้องแอน น้องแอน
ของใช้เครื่องใช้ในครัวในครัวเรือนเครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้ย
แอน
ขออภัยครับผม ยี่สิบหกรางวัล จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบหก รางวัลนะครับผมท่านใดที่กลับถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมและเวลาประมาณสองทุ่ม เราจะมีการ จกฉลากรางวัลใหญ่นะครับผม